สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะเห่อเสื้อผ้าปกติแหละ แต่ว่าอันเนี้ยแก้วก็มีช่วงเวลาที่อยู่บ้าน วันนี้เราก็เลยจะมาเห่อเสื้อยืดนะคะ แต่ว่าเป็นเสื้อยืดอย่างเดียวก็ไม่ได้ เสื้อยืดก็ต้องมีความน่ารักด้วย สิ่งที่ทำไปทั้งหมดนะคะ เยอะมาก เยอะมากๆทุกคนเห็นไหม นี่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช็อปตามได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าซื้อจาก Shopee แล้วก็ Lazada นะสองแอปนี้ส่วนใหญ่น่าจะ น่าจะใช่เลยก็คือแค่สองแอปนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ แต่ว่าวันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยฉากเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ยเธออยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่แถวบ้านทุกคนแต่ว่าแค่เปลี่ยนฉากเปลี่ยนบรรยากาศในการถ่ายคลิปบ้าง ทุกคนอาจจะเห็นแบบฉากขาวๆหรือไม่ก็ฉากแบบมุมบ้านต่างๆ คือไม่ใช่ทุกคนหรอกคือตัวแก้วนี่แหละนะคะ ก็เลยอาหาที่เปลี่ยนมาเฮอกันแถวแถวบ้านบ้างนะก็คือเป็นโรงแรมแถวบ้าน ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเห่อแต่ว่ามีบางตัวที่แกะออกมาแล้ว อันนี้ก็คือได้ใส่แล้วนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ใส่อยู่วันนี้นะคะ ก็จะเป็นลายที่เป็นเขาเรียกว่าลายที่แบรนด์ออกออกแบบเองนะคะ อันนี้ก็เขาบอกมาอย่างนี้นะเขาเขียนไว้ในแบบว่าหมายเหตุใน Shopee นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลายน่ารักน่ารัก เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูฝั่งนี้แล้วกันเนาะ เป็นเสื้อยืดที่เป็น oversize มากๆ เพราะว่าหน้าอกเนี่ยได้ถึง ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ในส่วนของราคานะคะ ทุกคนอันไหนจำได้จะแบบบอกให้เลย แต่ว่าอันไหนที่จำไม่ได้ลองคลิกลิงก์เข้าไปดูกันนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยจะไม่มีตัวไหนเกิน ห้าร้อย นะที่รู้สึกได้ มาต่อกันตัวที่แบบแกะออกมาแล้วดีกว่านะคะ มาที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจากแบรนด์ Cintage นะคะ เป็นร้านใน ไอ จี แล้วแก้วเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ซื้อเสื้อผ้าเขาบ่อยมาก แต่ว่าเขาก็จะหายไปจากแบบห้างแถวบ้าน ตอนนี้เขาก็จะไปอยู่ในออนไลน์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เขาก็มีร้านของเขาอยู่ใน Shopee ก็จะโชว์ให้ดูฝั่งนี้แล้วกันเพื่อจะได้ขึ้นตอนใส่ให้ดูฝั่งทางนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อยืดธรรมดา แต่ว่ามี detail เป็นเอ่อน้องหมีแก้วใส่แล้วก็คือไม่ได้ใหญ่เกินนะ <laughs> กำลังกำลังโอเคนะคะ แล้วก็มีปักตรงนี้ด้วยจ้ะตัวที่สองแล้วก็มาตัวที่สามเนี่ยจำได้เลยว่ามาจาก Lazada นะคะเองอยู่เพราะว่าเป็น Pomelo ซึ่งอันนี้เป็นคอลเลกชันของน้อง น้องกระต่ายตัวนี้นะคะ แล้วก็อกเนี่ยแก้วซื้อไซส์ใหญ่ของเขาเลย คืออกเนี่ยเกือบพาดกล้องเลยนะ อ่าไม่ถึงห้าร้อยตัวนี้นะคะ ราคาดีมากๆแล้วได้แบรนด์ Pomelo นะคะ สี่ ร้อย สี่ร้อย ประมาณเนี้ย สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ นี่ไม่ใช่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะ <laughs> สี่ร้อยสิบเก้า มั้งประมาณนี้ ต่อมานะคะ มาต่อกันที่อ่าวางๆอยู่เลยนะคะ อันนี้สำหรับตัวนี้นะคะ น่าจะของ เอ่อร้าน Stylist_shop ปะก่อนหน้านี้ก็มีเราอะช็อปไปบ้างแล้ว แล้วก็มีถามไปใน story ว่าทุกคนเนี่ยใส่เสื้อยืดแบบลายน่ารักกันแนะนำร้านหน่อยหลายคนก็แนะนำมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นชื่อร้านว่า Stylist_shop เขาก็จะมีเสื้อยืดเยอะจริงๆนะคะ เราก็ได้มา อันนี้จะเป็นเสื้อ crop ด้วยนะ อันนี้ไม่รู้ว่าใส่ crop แล้วจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูกันนะ ตอนที่แก้วใส่ก็คือเดี๋ยวแก้วจะใส่สัดส่วนต่างๆนะคะ อย่างที่บอกถ้าเห่อเสื้อผ้าเนี่ยใส่ให้ตลอดเลยนะคะ สัดส่วนอยู่ใน description box นะ ทุกคนต้องคลิกเปิดคลิกเปิดดูอ่ะก็จะเห็นข้อมูลต่างๆทุกอย่างพยายามเขียนให้ครบ ตอนที่เข้าไปซื้อนะคะ จะเห็นว่าเขาเนี่ยขายดีอยู่แล้ว เขาก็จะขึ้นเนาะว่าขายได้กี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งขายดีมีแบบว่าเป็นเหมือนไม่ crop ด้วยเป็นเสื้อยืดธรรมดาก็ได้ ถ้าใครที่ชอบคำประมาณนี้ แล้วก็แบบไม่ได้อยากใส่เสื้อ crop อ่ะก็เข้าไปดูได้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือจาก Stylist นะ Stylist_shop ประมาณนี้ Support Local Market นะจ๊ะ นี่สีโทนมีสองสีนะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นสีแบบโทน nude nude ปะต่อมานะคะ อันนี้ก็คือน่ารักมาก แก้วซื้อมาพร้อมกับกางเกง แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เห่อกางเกงเนาะ แก้วซื้อมาพร้อมกับกางเกง ก็เป็นเสื้อยืดเหมือนกัน แล้วก็เป็น oversize แต่ว่าสี จริงๆอะอยากได้สีเหลือง เพราะว่าสีมันจะดูไม่แบบ มันดูแบบพาสเทลกว่านี้ อันนี้สีฟ้านะคะ แต่ว่าหมดแล้วตอนนี้ก็คือเหลือสีฟ้ากับสีดำมั้ง แล้ว <laughs> ใหญ่มาก เป็นเสื้อยืดที่แบบ oversize สุดๆ ทุกคนใครที่หาความสบายเนี่ย ก็คืออันนี้เลย ชื่อร้านว่า Choosedress สามร้อยบาท ก็ซื้อมาพร้อมกับกางเกงสีเขียว สองร้อยเก้าสิบ อันนี้ซื้อละ อันนี้ซื้อแบบตัวแรกๆเลยอะนานนานแล้ว แต่วนกลับมาขอซินเทจก่อน เพราะว่า เมื่อกี้ไม่ได้เรียง อันนี้นะคะจะเป็นลายที่แบบน่ารักสุดๆ ช่วงนี้แก้วชอบความ cute ถ้าใครที่ตามตามอะไรสักอย่างหนึ่งอะถ้าแบบใน YouTube อย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยอัปเดต real time แต่ว่าถ้าใน ไอ จี หรือเพจอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าแบบลายเงี้ยโดนใจ <laughs> ฉันคือกลับมาชอบความน่ารักเหรอ เป็นเสื้อยืดก็คือต้องน่ารัก และอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบแบรนด์ผลิตเองนะคะ นี่ cintageshop ข้างหลังนะ เขาก็จะเป็นตัวเขียวๆอ่อนๆ เห็นไหมอะ นี่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ trick สำหรับแก้วนะ คือถ้าเป็นสาวแบบค่อนข้างอวบแบบเราๆอย่างเงี้ย เวลาช็อปเสื้อผ้าร้านที่เขาเรียกว่าเป็นร้านธรรมดา เขาไม่ได้เขียนเฉพาะว่าฉันเนี่ยสำหรับสาวอวบนะ แก้วจะดูนางแบบเป็นหลักนะคะสมมติว่าแขนเสื้อเนี่ยก็จะกว้างมากๆ ก็คือเหลือเยอะมาก พอนึกจินตนาการพอดูไปแล้วก็อืมฉันใส่ได้แน่นอน เขาใส่แล้วหลวมขนาดนั้น ฉันใส่แล้วโอเคแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ร้านนี้นะคะ ร้านนี้จะบอกว่าสำหรับสาวอวบโดยเฉพาะ ซึ่งแก้วก็ใส่ของเขามาตลอด อันนี้ล่าสุดไปอุดหนุนเขามานะจ๊ะ เพราะว่ารอบแรกเนี่ยเขาน่าจะส่งกางเกงมาให้ อันนี้เป็นแบรนด์ของ น้องมดนะคะ เป็นเสื้อ crop ซึ่งเขาออก crop เป็นสีสีแบบสีแบบประมาณเนี้ยมาใหม่ จะเป็นแบบ crop เรียบๆนะคะ แต่อกแน่นอนว่าเขาทำมาเป็นแบบสำหรับสาวอวบนะ ก็น่าจะอกประมาณ สี่สิบหกปะ คิดว่าแบรนด์เนี่ยน่าจะสร้างมาเป็นแบบสไตล์แบบสามารถแบบใส่ได้บ่อยๆอะไรเงี้ย ใส่ได้ไม่เบื่อ ก็เลยจะออกโทนสีเป็นประมาณนี้มานะคะ นูดนูดแขนค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวลองดูนะ ตอนที่แก้วใส่ออกมาแล้วเป็นยังไง แบรนด์เนี้ยเขาจะคุณภาพดีนะ ในความรู้สึกแก้วกางเกงยีนเขาอะใส่แบบใส่ทนมากๆ กางเกงขายาวก็คือทรงสวย เดี๋ยวใส่ให้ดูทั้งสองสีเลยแล้วกัน เพราะว่าไซส์เนี่ยเท่ากัน เป็นร้านใน Lazada นะคะ แล้วก็เป็นส่งจากต่างประเทศ อ่ะมาที่ตัวแรกนะคะ เขียนว่า เก้าสิบ ก็คือยุค เก้าสิบ baby แก้วเนี่ยก็คือเป็นคนที่เกิดในยุค เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบสอง ว่ะ หนึ่งเก้าเก้าสอง ก็คือเป็นแบบเด็กยุค เก้าสิบ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อประมาณนี้ เป็นเสื้อยืดธรรมดา ถามว่าผ้าโอเคไหม ผ้าดีนะ แต่ในความรู้สึกแก้วอะผ้าแบบเนี้ย แก้วชอบผ้าแบบที่เห่อไปส่วนใหญ่มากกว่า สีเขียวนะคะ จะเป็นสีเขียวแบบสะท้อนแสงนิดนึงนะ แล้วก็มีปั๊มเป็นปั๊มนูนด้วยนะคะ ลายของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือผ้าก็จะเป็นผ้าแบบเหมือนก่อนหน้าก่อนหน้านะคะ แต่ว่าผ้าแบบเนี้ยแอบติดขนแมว คือบ้านแก้วเนี่ยเลี้ยงแมวใช่ไหม ก็คือขนแมว <laughs> จัดเก็บไว้ในนี้ แต่ว่าถ้าผ้าที่แบบสไตล์ลื่นๆ ผ้าซาตินชุดนอนแก้วอย่างเงี้ย ก็คือไม่ติดขนแมวเลย ช่วงนี้แก้วชอบใส่ผ้าซาตินนะคะ crop อันนี้นะคะ จริงๆควรเห่อพร้อมกัน เป็นเสื้อยืด สองร้อยห้าสิบ ใส่สบายแล้วเขาก็จะมีผ่าตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะเห็นตอนแก้วใส่เนาะ คอก็โอเค ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคอติดอะแก้วไม่ชอบเสื้อคอติด จบไปแล้วนะคะสำหรับเอ่อการเห่อเสื้อยืด แก้วรู้สึกว่าเป็นไอเทมที่แก้วฮิตเองช่วงนี้ไม่รู้ทุกคนน่าจะฮิตกันแล้ว บางคนก็ชอบใส่เสื้อยืดอยู่แล้ว วันนี้ก็เลยมาเห่อเสื้อยืดที่รู้สึกว่ามีความน่ารักที่ซื้อมาเพราะว่าน่ารักแล้วก็ลายสีอะไรอย่างเงี้ย กางเกงนะคะ ก็จะมีร้านหนึ่งที่แนะนำเป็นกางเกงตัวละร้อยกางเกงผ้าแบบนี้คือแก้วอาจจะมีกางเกงตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวหนึ่งสองตัว ถ้าใครที่ดูในวอล์กอาจจะค่อนค่อนข้างเห็นบ่อยๆ เป็นกางเกงแบบผ้าสีดำแล้วก็ตัวลายๆดอกๆอ่ะ ไม่รู้ทุกคนคุ้นกันเปล่า แต่คือแก้วอ่ะซื้อสองตัวเนี้ยมาตั้งแต่แบบก่อนมหกอีกอ่ะ คือตอนย้ายมาเรียนก็คือตลาดนัดแถวแบบแถวบ้านแถวสุพรรณอะไรเงี้ย เดินแล้วก็ซื้อตัวละร้อยมา แล้วก็ใส่มาจนตอนนี้จะสามสิบแล้วอะคือใส่มานานมาก แล้วก็หาผ้าแบบนั้นอะไม่ได้เลย มันไม่ติดขนแมวแล้วมันก็ใส่สบายด้วยนะ แต่พอผ่านไปเกือบสิบปีปะ มันซักมันก็จะบางนิดนึง ก็หาไม่เจอ เป็นกางเกงที่แบบใส่สบายก็เลยเจอร้านนี้ ตัวละร้อยเหมือนกัน แล้วก็มีลายน่ารักน่ารักด้วย อันนี้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ให้เพราะว่ารู้สึกว่าโอเคร้อยเดียว แต่มีข้อติมันไม่เหมือนกันไม่เหมือนผ้าที่แก้วใส่ อันนี้คือเต๋อแก้วเนี่ยสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดก็ยังเต๋อขึ้นมาเหมือนขาสามส่วนไม่ถึงขั้นสามส่วนอะแต่เต๋อเหนือข้อเข่านะคะ ใครที่สูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดก็อาจจะแบบใส่แล้ว ไม่ใช่เป็นกางเกงขายาว หาแบบสองตัวที่ซื้อจากตลาดนัดแถวบ้านเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วไม่ได้นะคะ ก็เลยนี่แหละเจอร้านนี้แล้วลายน่ารักผ้าใส่สบายนะคะ น่ารักดีมีหลายลายแก้วซื้อมาแบบอุ้ยหกตัวมั้ง เยอะมาก แต่ว่าวันนี้คือหยิบมาแค่ตัวเดียวนะคะนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย